รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับ ในเดือนนี้มีเหตุการณ์สำคัญถึง 5 เหตุการณ์เลยนะครับ โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับ ผมอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ หรือท่านใดที่เป็นชาวพุทธสนใจในพระพุทธศาสนานะครับ มาร่วมกันถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาพร้อมกับชาวพุทธทั่วโลก 1 ล้านคนนะครับ โดยให้ทุกท่านนะครับ เป็นต้นบุญที่จะชวนคนนะครับที่เรารู้จักชวนคนที่เราอยากจะบอกบุญเขามาร่วมกันถือศีล8และปฏิบัติธรรมพร้อมกันนะครับ โดยที่ตัวผมเองเนี่ยนะครับก็จะเริ่มสอนนะครับทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งผมจะถ่ายทอดนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์นะครับ หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรี หลวงพ่อวีรนนท์วัดป่าเจริญราษฎร์หลวงปู่เทพโลกอุดร สิ่งที่ตัวผมเองได้เรียนรู้ในธรรมะปฏิบัติต่างๆ ก็จะถ่ายทอดให้ทุกท่านนะครับ ได้ถือศีล8ปฏิบัติธรรมนะครับ พร้อมกันกับชาวพุทธทั่วโลก 1 ล้านคนครับ ท่านที่ได้ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ช่วยกันแชร์ออกไปบอกต่อออกไป เป็นการให้ธรรมะเป็นทานนะครับ พร้อมๆกับชาวพุทธทั่วโลก 1 ล้านคน เราจะได้ถือศีลปฏิบัติธรรม ถวายเป็นพุทธบูชากันครับ เหตุการณ์สำคัญในเรื่องของดวงดาวนะครับ ในเดือนนี้ ดาวแรกก็คือดาวพระศุกร์นะครับเป็นมหาอุดตั้งแต่วันที่30 เมษายนฉะนั้นตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ดาวพระศุกร์ก็เป็นมหาอุดนะครับและจะมีการย้ายราศีในประมาณวันที่25 พฤษภาคมนะครับเป็นอุจจาภิมุขเหตุการณ์ที่3นะครับดาวพระพุธจะมีการพักองศานะครับพักองศาหมายถึงการเดินถอยหลังนะครับตั้งแต่วันที่3พฤษภาแล้วจะเดินหน้าอีกครั้งประมาณปลายเดือนคือวันที่23พฤษภานะครับ ประมาณกลางเดือนครับดาวพระอาทิตย์นะครับจะย้ายราศีในวันที่15พฤษภาคมด้วยนะครับแล้วก็ยังมีดาวพระอังคารย้ายราศีในวันที่17พฤษภาคม โดยการย้ายของดาวพระอังคารเนี่ยนะครับจะเข้าไปเจอกับดาวพฤหัสนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์เรียกว่าเกิดคู่สมพลเกิดคู่มิตรอยู่ในราศีมีนนะครับตั้งแต่หลังวันที่1พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดวงทุกลัคนาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเลยใครที่ได้สร้างบุญมาแล้วสร้างอริยทรัพย์มาแล้วนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการเก็บเกี่ยวเป็นการเสวยบุญแล้วนะครับผมอยากจะแนะนำนะครับให้แฟนๆรายการนะครับที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับได้รู้จักกับครูของผมนะครับครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชา3นะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชโดยที่ท่านได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราได้รู้จักพระพุทธศาสนาแล้วก็เคารพศรัทธาเรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์ระดับพระวิปัสสนาจารย์ระดับครูกรรมฐานหรือฆราวาสนะครับผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอยแปลงกายได้หลากหลายรูปแบบและมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมายเพื่อมาโปรดทุกคนนะครับใครที่มีความทุกข์ใจใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนามังกรพฤษภาคม 2565 นะครับชาวลัคนามังกรเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์นะครับก็ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรือนตนเองนะครับส่งผลให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงนะครับ ซึ่งดาวพระเสาร์ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่าโทษทุกข์ให้ทายเสานะแล้วไปอยู่ในเรือนตนเองบางคนเนี่ยนะครับก็จะมีความหนักอยู่หนักใจหนักเรื่องงานหนักเรื่องใจแต่ก็หนักแบบมีความหวังนะครับมันจะเป็นอย่างนี้อาการของดาวพระเสาร์นะครับที่เข้าไปอยู่ในเรือนตัวเองแต่บางคนก็จะดีไปเลยนะครับบางคนก็จะหนักอยู่หนักกับความหวังนะครับจะเป็นลักษณะนี้ และอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์นะครับจะโคจรมาเป็นมหาอุดอีกจะส่งผลในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายไปนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเรียกว่าจะมีเครดิตตัวเองจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมีความหวังบางคนได้เปิดกิจการใหม่อย่างเงี้ยนะครับ การเงินนะครับ เจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระราหูโคจรอยู่ในราศีเมษมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับและมีดาวพระอาทิตย์เป็นมหาอุดมาร่วมกันด้วยนะตรงเนี้ย เป็นเหตุให้เกิดความกังวลในเรื่องเงินนะบางคนกังวลเรื่องรายจ่ายนะกับรายรับของตัวเองบางคนมีความกังวลว่าเราจะต้องมีรายจ่ายในอนาคตตรงนี้เราจะเอาเงินเม็ดเงินโยกจากตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของความกังวลแต่ข่าวดีก็คือพอครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์ก็ย้ายออกนะครับพอย้ายออกเนี่ยเรียกว่าจะมีโอกาสได้มีโชคมีลาภ ได้รับโชคใหญ่ก้อนโตได้รับเงินก้อนโตได้รับเม็ดเงินที่รอคอยใครที่รอคอยใครที่ กังวลเรื่องการเงินนะครับหลังพระอาทิตย์ย้ายออกเนี่ยจะสบายใจขึ้นนะครับโล่งใจมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อย่างเงี้ยนะครับสามารถเกิดการใช้ที่หมุนเวียนได้ตลอดได้ทั้งเดือนเลยนะครับในเดือนนี้ โครงการบ้านเอกธนานะครับนิคมพัฒนาสาย
ค่ะ
11 บ้านหรูอยู่สบายบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะใกล้ทะเลใกล้สถานที่
ค่ะ
ทำงานพักผ่อนสะดวกสบายนะครับ
ค่ะเดินทางง่าย
โครงการอยู่ที่จังหวัดระยองใครกำลังมองหาบ้านอยากอยู่ในสังคมที่อบอุ่น
อือฮึ ค่ะ
นะเยี่ยมชมโครงการบ้านเอกธนาได้นะครับหรือใครอยากจะมีรายได้เสริมเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับรับเอเจนต์ทั่วประเทศเลยตอนนี้สมัครกันได้ท่านดูที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
การลงทุนนะครับการลงทุนมีโอกาสดีมากลงทุนได้ทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับเดือนนี้เดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนแห่งการช้อนเก็บนะใครจะซื้อเก็บท่านเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เก็บสะสมเก็บสะสมเข้าพอร์ตตัวเองไปนะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับให้ลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อุตสาหกรรมหลักอุตสาหกรรมการแพทย์นะอุตสาหกรรมหนักต่างๆเน้นการลงทุนระยะยาวนะครับตรงนี้จะทำกำไรได้ดีในอนาคตนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับให้เลือกลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวเลือกสกุลเงินที่มีชื่อเสียงยาวนาน สกุลเงินฝั่งตะวันตกฝั่งยุโรปนะครับตรงนี้จะให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ การทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจแฟรนไชส์นะครับให้เลือกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนายหน้านะไปเป็นนายหน้าขายสังหาริมทรัพย์ไปเป็นโบรกเกอร์ขายประกันโบรกเกอร์สถาบันการเงินอย่างเงี้ยนะครับจะเกื้อกูลดวงชะตานะครับดีมากทีเดียว การงานนะครับ การงานมีความโดดเด่นมากนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยเจ้าเรือนการงานโคจรมาเป็นมหาอุดนะครับเรียกว่าเป็นจุดสูงส่งเป็นจุดสูงสุดเป็นจุดมีความสว่างนะครับทำให้เกิดการยอมรับนะตัวตนจะได้รับความเชื่อถือได้เครดิตเกิดการยอมรับเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อนฝูงแนะนำมาหามาคุยมาปรึกษาอย่างเงี้ยนะครับหรืองานที่เป็นนายหน้างานบริหารจัดการนะครับหรือบางคนเนี่ยมีโอกาสได้ลงทุนทำกิจการอะไรต่างๆมีโอกาสขยายสาขาอย่างเงี้ยครับนี่คือการงานที่โดดเด่นมากเลยมีเครดิตนะครับแล้วก็พนักงานประจำนะครับบางคนก็ได้รับจ็อบพิเศษมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมพิเศษเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับจะก้าวหน้านะเติบโตนะครับฉะนั้นชาวลัคนามังกรก็สบายใจได้นะครับ
ครีมยลพัฒน์ครีมมหาเสน่ห์เป็นครีมมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นวันนี้ถ้าท่านนะคะจะเดินออกไปพบปะผู้คนสามารถหยิบมาทาได้ช่วงนี้นะคะแดดร้อนๆไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความเหนียวเหนอะหนะนะคะเพราะอันเนี้ยจะซึมซับง่ายมากแล้วก็มีสมุนไพรแล้วก็มีว่านที่เสริมมหาเสน่ห์ทั้งหลายแหล่นะคะอีก 20 ใช่
มีน้ำมันจันทร์ด้วย หอมมาก
ค่ะหอมมากนะคะอันนี้ได้ถึง20กว่าชนิดด้วยกันอันนี้ทางผู้บริหารแบรนด์ก็คิดค้นนะคะ
สูตรพิเศษ
คิดค้นสูตรพิเศษเลยนะคะ
เราจะไปทำพิธีเนี่ยจะต้องใช้ครีมของน้องเสือนี่เหมาะมากเลย
ใช่จะต้องทำพิธี
เอาใครอยากรับไปขายเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือซื้อไปใช้ก็ติดต่อ
เออ
ติดต่อได้เลยค่ะ
ใต้คลิปได้เลย ในเรื่องความรักนะครับความรักคนมีคู่เนี่ยจะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวเป็นครอบครัวนะครับไปกับครอบครัวของตัวเองมีความสบายอกสบายใจนะครับคนไม่มีคู่ในเดือนนี้มีโอกาสได้พบตัวเลือกมากมายจากการเดินทางหรือพบตัวเลือกจากการแนะนำของเพื่อนให้ตัวเราเป็นผู้เลือกนะครับนี้สบายใจเลยนะครับสุขภาพนะครับ เดือนนี้สุขภาพแข็งแรงดีนะครับมีเรื่องเดียวระวังความหงุดหงิดนะหงุดหงิดใจอากาศร้อนหงุดหงิดอย่างเงี้ยนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนามังกรให้ไปถวายหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะนะครับหรือถวายพระไตรปิฎกแล้วก็ฝึกอุทิศบุญ358นะครับใครที่ยังไม่เข้าใจว่าเป็นอย่างไรไปดูที่ช่อง YouTube ของผมนะครับกดที่ playlist หมวดธรรมะธรรมนิมิตและดู EP ที่8นะครับจะอธิบายรายละเอียดเอาไว้ท่านอุทิศบุญให้ถูกต้องจะเกื้อกูลดวงชะตานะครับ เลขมงคลนะครับผมเตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนนะครับท่านใดจะเลือกใช้ก็เลือกได้ตามประสงค์เลยเช่นจะไปสัมภาษณ์งานวันที่5วันที่3วันที่9ตามตัวเลขที่ผมมีไว้ให้หรือท่านใดเป็นสายเสี่ยงโชคนะครับผมมีรายการเกี่ยวกับโชคลาภเอาไว้ให้ด้วยในช่อง YouTube ของผมนะครับเข้ามาที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกดที่ playlist นะครับดูที่หมวดโชครายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการโชคใหญ่เงินทับตัวรายการวงล้อเสี่ยงทายนำตัวเลขไป mix and match กันนะครับและก็ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้นะครับตัวเลขนะครับ1 6 8 3 5 บอสสตูดิโอนะครับท่านใดสนใจอยากจะทำการตลาดออนไลน์นะหรือการตลาดออฟไลน์ก็ได้ตั้งแต่งาน graphic design ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเอาโดรนไปบิน
ค่ะ
วางแผนการตลาดจัดอีเวนต์นะสัมภาษณ์ผู้บริหารทุกอย่างนะครับเรารับทำให้ได้หมดเลยใครสนใจก็ติดต่อกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ก่อนเลยนะแล้วก็ใครที่สนใจด้านโหราศาสตร์ มาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะจะเป็นโหราศาสตร์เป็นความรู้ต่างๆเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงดาวหรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเอาโหราศาสตร์มาช่วยอย่างไรติดตามกันได้ที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวงเสร็จแล้วถ้าอยากจะติดตามผมผลงานของผมผมไปทำพิธีกรรมที่ไหนมีบทสวดมนต์อะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆในเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้วยก็ติดตามกันได้ที่เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับในเรื่องราวของผมทั้งหมดจะรวมไว้ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ส่วนใครที่สนใจเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะอยากจะได้บทสวดมนต์อยากได้เสียงสวดหรือโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆกับผมเนี่ยนะจะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะเป็นช่อง YouTube ท่านไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะมีเกี่ยวกับธรรมะนะครับมีการสอนธรรมะปฏิบัติมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะท่านก็เข้าไปกดติดตามกันไว้นะใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอมเมนต์พูดคุยกันหรือใครอยากพูดคุยกับผมโดยตรงจะมีกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเป็นกลุ่ม Open Chat ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ท่านกดลิงก์และเข้ามาคุยกันได้เลยคุยกันได้ทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงว่าดวงเป็นยังไงอย่างนี้นะครับจะมีให้ในไลฟ์นะท่านไปดูกันในไลฟ์นะครับไปถามกันในไลฟ์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ